สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็จะมาตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับแม่น้อยตำลาวนะครับ วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันศุกร์ที่ 27 กันยายน 2567 นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ มาตำลาวกับแม่หน่อยวันนี้นะครับ
จ้า จ้า เอ้าน้องหนึ่งเนาะ
แม่น้อยมันก็จัดสถานที่ให้ดีดีเปิดพัดลมให้ใจเย็นๆท่านว่า <laughs> สำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่น้อยนะครับ
เอาพี่น้อง
FC ที่ติดตามนะครับส่วนมากเลขวิ่งของแม่น้อยก็จะเข้าทุกงวดนะครับแต่จับคู่บ่ถูกนะครับ
โอ้ย มีทั้งบนทั้งล่างอยู่มันอยู่สูตรตรง
ครับ
ผัดอัน
คุณแม่ไม่ได้จับให้
สี่หามีทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าคิดว่าเพิ่นสิไปซั่นเพิ่นบ่เข้าโดนเนาะสูตรตรงเนาะแม่ก็เลยบ่ได้
ครับ
จ้าแม่
จับให้
ครับ
อืม เย็นแน่บ่ล่ะ
เย็นอยู่แม่
เย็นแม่เย็นไม่ต้องขยับหรอกแม่
บ่
ครับ
มาสั่งเอาแท้ล่ะ
ฝนจะตกป่ะแม่
แม่
ยังล่ะน้องปอเฮ็ดเบิ่งน้องปอว่าเฮ็ดเบิ่งว่าฝนสิตกอยู่บ่ซั่น
สงสัยฝนจะตก ครับ คุณแม่มาถึงแล้วคุณแม่สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
สวัสดีคุณแม่น้อยนะครับ
สาธุ อย่าว่าใหญ่หน่อยเด้อมันบ่ค่อยเข้า
ค่ะ
<laughs>
ค่ะสวัสดี FC แล้วก็แม่น้อยนะ
เนาะเข้าแต่เลขเด่นเนาะ
เป็นแนวทางเนาะ
คะ
โอ้ยให้เข้าแน่เด้อบัดนี้ปู่เอ้ย
แม่เนาะ ครับ
จังไดก็ได้ อย่าให้แต่เข้าแต่เลขเด่นหลาย เนาะ
ครับ ถ้าเขาเรียกเด่นมันบ่อันนั้นเนาะครับเนาะมันน้อยๆ
จ้าจ้า เอาเลย
ยังไงเขาตรงๆนะครับ
จ้า อยากให้เขาตรงๆนั่นแหละเนาะ
ครับเขาเด้อปูเด้อเดี๋ยวผลไม้มาเลี้ยงปูอีดอก
จ้า
เพราะว่ารุดไปหลายงวดแล้ว จันทร์พุธศุกร์โอ้ย
บอก จุดธูปให้ปู่อยู่เด้
ครับไปทางไหนแม่
ค่ะแม่
บัดที่นี่อย่าให้หนีไปใส่เด้อปู่เอ้ยให้เขาให้แม่ลูกให้หลานแน่เด้อว่าซั่นดอก
ครับ
จุดแล้วมื้อเช้าแม่เอากล้วยเขาคอกไว้
ครับ
จุดแล้ว
ให้หลวงตาเพิ่นได้สร้างศาลาเนาะแม่เนาะ
จ้าหลวงปู่ก็โทรมา
ครับ
หลวงปู่เอาอยู่บ่
ค่ะแม่
ตามคือเก่านั่นล่ะหักว่าซั่นมื้อเช้านี่ <laughs> เอาไป มาเอาไปแล้วปู่ก็ได้
ค่ะ จะได้กะ มันผาดแล้วเนาะแม่เนาะกะสิแก่ขึ้นกว่านี้แหละเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยจ้า จ้า
ผู้ใดเข้ามากะ
แต่ว่าเขาแต่เด็กเด่นให้เนาะ
พิจารณานำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาย้อนหลังแม่ต่อสองงวดสี่หารไหม
เนาะ
แม่ให้ไปสองงวดมันกลับย้อนหลังไหมครับ
แต่
มาตามย้อนหลัง
ไหนเลย
กาแฟไหนคะ
กาแฟที่มาดาม คุณนุ่นกาแฟมาดำแซ่บ
ก็นี่ดิเนาะแม่ก็ไว้จับเนาะนี่แม่นี่แม่
ค่ะแม่
นี่แม่มันมาอยู่สูตรตรงแม่เบิ่งเนี่ย
ครับ
45โอ้
<laughs>
แม่หายไปเยอะก่อนนั่นน่ะ45
มันมี มันเข่าอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้จับเอา
มันเข้าอยู่แม่บ่ได้จับมันบ่ค่อยเข้าสู่ตรงก็เลยบ่เอาให้เนาะ
อืม
ก็ทั้งบ่ค่อยได้เบิ่งมันออกแล้วก็เลยมาเบิ่งว่ามีทั้งบนทั้งล่างก็ย้อนเลขซุมื้อนี้มันกลับกันแต่มันสิเข้าอยู่ในแถวนี้
อื ม ค่ะ
นี่
จับคู่ผิดจังซี่บ่แม่
จ้า จ้า โอ้มีเบิ่งไปเบิ่งมา
สูตรตรงนะคะ ของคุณแม่จะเฮ็ดสองสูตรคือสูตรหางหมากับสูตรตรงนะคะ ที่เฮ็ดตำลาวมาตลอดนะแม่เนาะ
<laughs> จ้า
ตำลาวแล้วก็ตำไทยนะคะท่านผู้ชม สวัสดีครัวยายสาวนะคะ
อ่ะคุณใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเมื่อแรงนะครับตำลาวกับแม่น้อยเย็นนี้นะครับ
จ้าแม่ก็แม่เฮ็ดไว้แล้วนี่
ครับ คัดกรองเรียบร้อยบอกแม่
มายามมาจังบ่ยาก จ้า
คุณสุ
<laughs>
แต่ว่าสามตัวบ่ได้ให้
กัญญาบอกว่าสู้ๆแม่น้อยนะคะ
จ้า
อ่ะ FC เป็นให้กำลังใจลงแม่
จ้า
ไม่ท้อไม่ถอยเป็นว่า
ให้เข้าแน่
ตามเด้อค่ะ คุณแม่
<laughs> จ้า แม่แฮงอยากให้เข้า <laughs> ทุกงวดทุกงวดเนาะ
อยากให้มาเนาะแม่เนาะ
ครับ
จ้าอยากให้หมัน
เอาเด้อปูวันศุกร์เอาเด้อวันของปูได้มั้ยเนี่ย
<laughs> ปู่ก็โทรมาว่า
ครับ
ปู่มันคือบ่เขาเอาอยู่บ่ตามคือเก่านั่นล่ะเพิ่นว่าปู่ก็ได้คือใจเอาแต่
ค่ะ
ครับ
ปู่
ตามคือเก่าปูว่า
ปูสีสางสลามันแล้วเนาะ
บ่แม่นเอาน้ำปูได้นี่อันนี้ปูมาเอาน้ำได้นี่
ปู่มาเอานำ
ค่ะ แสดงว่าปูก็มั่นใจหลายเติบแล้วพี่น้องปูจังได้มาเอานะคะ
<laughs> ปู่ว่า
เพราะว่าเคยถึงเนาะแม่เนาะ
จ้า
หลายคนให้ตาม
ปู่ก็คัก
เพราะว่าเคยถึงนะแม่นะคะ
จ้าให้เข้าแน่แม่แฮงอยากให้เข้าเนาะ
จ้ะ
แฮงอยากให้เข้าทุกงวดทุกงวดน่ะ
แม่ให้เก็บชุดเหมือนเดิม
จ้า
เด่นยังแม่
เด่น5กับ6
เด่นหากับพกเนาะวันนี้เนาะครับเนาะ
จ้า แม่ให้
ครับ
เล่าให้เพิ่นฟังอยู่ว่าให้
ครับ
ค่ะแม่ เบาเลยแม่
07 56 18 29 67 85 34เด่น5กับ6
ครับ
สามตัวจังมาท่านให้ก็อยากได้ก็จังจับเอาอยู่สูตรมันทั้งให้
ครับ
ค่ะ
ใต้ตัวออก607ถึง485
ครับให้สองชุดนะแม่
จ้า
อ่ะสำหรับแนวทางสองตัวคุณแม่จะให้สองชุดนะครับเนาะ
จ้า จ้า
นะเอาชุดอะไร ชุดเต็มไปก่อนนะครับสำหรับตัวเด่นของคุณแม่น้อยนะครับ วันนี้จัดให้นะครับ 07 56 67 85 4 ชุดนะครับ 07 56 67 85 เป็นชุดเน้นนะครับ
จ้า
ชุดกันจะมี 18 29 และ 34 นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับด้วยคุณแม่น้อยให้ เด่น 5 กับ 6 นะครับ อ่ะเป็นต้นตำรับของคุณแม่น้อยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะหลอกให้อีกทีหนึ่งด้วยครับเดี๋ยวมารอดูน้ำกันแนวทาง 3 ตัวกับแม่น้อยนะครับ แม่น้อยจะจับให้
จ้า
2 ชุดนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
จ้า
ไอ
ของแม่เพิ่นจะเขียนตัวหน่อยจักหน่อยเดี๋ยวเฮาไปเขียนตัวเลขใหม่ให้ตัวใหญ่ขึ้นนะคะพี่น้องจะได้แคปหน้าจอ
จ้า
คุณขุนเดชบอกว่าผิดนิดหน่อยไม่เป็นไรตามต่อว่าสัน FC ว่า
จ้า <laughs> แม่แห่งอยากให้เข้าเด้อ FC เอ้ยแห่งอยากให้ได้ให้ถูก
ครับว่ายังให้เสียเงินเนาะแม่เนาะ
จ้า
อยากให้โชคดีตลอด
บ่อยากให้เสียอยากให้
ครับ
โชคดีตลอด
แต่ว่า FC เพิ่นก็โทรมาหาตลอดอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้ามาอยู่
อืม
ซุมผู้หญิงก็โทรมา
ครับ
อ๋อ FC ผู้เก่านะเนาะค่ะเนาะผู้เขาเคยถือเนาะแม่เนาะ
เอาแล้ว จ้า ผู้เก่า <laughs> ผู้เคยถูก
ก็สิมี FC ที่เพิ่นร่วมทำบุญกับแม่มาเรื่อยๆนะคะ
จ้า
เดี๋ยวแอดจำได้ว่าคุณอะไรนะ
จ้า เออเพิ่นมาโทรมาเอา
คุณวัน คุณวันแล้วก็คุณอะไรเนาะ
ตามต่อคือเก่าน่ะแม่ว่าซั่นโอ้ยแม่แฮ่งอยากให้เขาให้ถูกเด้อว่าซั่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็อีกหลายๆท่านนะคะ ที่รวมเป็นกำลังแรงใจให้คุณแม่นะคะ เวลาเพิ่นโชคเพิ่นหมานเพิ่นก็แบ่งปันแม่เนาะพี่น้องเนาะ
ยามถูกยามเข้าเราก็มีแรงเนาะว่าเพิ่นได้เงินได้คำเนาะ
ครับ
แม่น
หาเพิ่นถูกเพิ่นก็ให้ค่าข้าวต้มขนมแม่ <laughs> ได้ซื้อยาซื้อกิน
ค่ะแม่
ครับ
ก็ได้ซื้อสมุดดินสอเนาะแม่เนาะ
จ้า ซื้อสมุดดินสอ
ค่ะงวดนี้ก็หวังว่าจะบ่ให้
เออ
อ่ะแม่จับแนวทาง 3ตัวนะครับ
FC ผิดหวังเนาะ
แม่อ่านมาเลยผมจะเขียนให้นะครับ
เขียนแล้วบ่สามตัว
ยังอยู่ครับ ยังบ่ได้อยู่อ่ะรอแป๊บนึงนะครับสำหรับแนวทาง 3 ตัวคุณแม่น้อยจะให้
เขียนบ่ให้แม่เขียนให้
2 ชุดนะครับตำราวันนี้นะครับศุกร์ที่
สามตัวก็อยากให้เข้าอยู่เนาะ
27 ครับ
เพราะว่าอั่นเข้าสามตัวก็มีแรงเด้
ครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 27 กันยายนนะครับ อ่ะขอให้โชคๆมันๆเด้อครับแล้วผู้ใดเข้ามาดูในไลฟ์สดหรือว่าจะเป็นทางช่อง YouTube นะครับ อ่ะแม่น้อยจัดให้แล้ว 3 ตัวนะครับ 485 และ 607 2 ชุดนะแม่เนาะ
จ้า
ครับ
เท่านั้นล่ะ
กินกาแฟคืออยากนอนไหม
เจตังง่วงก็เด้อ
จะตั้งง่วงบ่
มันเป็นอย่างคือบ่สำบายแม่เวลาหนูตากแดด
เว้ายายบ่ยายเป็นจังได
ยายกะ
มีไผล่ะอยู่นำเรา
อันอยู่กับพี่สาวค่ะเมื่อเช้านี้กัน
เด้
คุณทำเฮ็ดแนวกินให้เพิ่นกินอยู่
เออ
แล้ววันนี้ก็
กินข้าวแซ่บข้าวหยังแล้วไปล่ะ
อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปส่งเฮือนพี่สาวใกล้ๆกันสินะ
เด้
ค่ะติดกันอยู่ติดกันก็เลยเฮ็ดนำเพิ่นแล้วก็เลยออกมานี่ล่ะ
อ่า อืม
เพิ่นก็บอกอยู่ว่าฟ้าวมาในเด้อว่าซั่น
อืม
คุณวรรณาสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะแม่น้อยว่าซั่น
จ้าหวัดดีจ้า ให้ปังๆเด้อมื้อแลง
แมลงแห้งๆเนาะแม่เนาะ
แม่ ชุดเน้นของคุณแม่เอาอ่านให้ได้แม่ชุดได้แน่
จ้า 07 56
07 56
18 29 67 85 34เด่น5กับ 6 3ตัว485
ครับ
0 607
ครับ
607
ครับ อ่ะ FC หลายๆท่านก็รอละแม่ช่วยเพิ่นเบิ่งได้ครับเพิ่นเลยแคปหน้าจอไว้นะครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีด้วยครับเด้อเย็นนี้นะครับ ตำลาวกับแม่น้อยนะครับ ที่วงกลมสีแดง4ชุดนะครับโอ้มื้อนี้วงกลมให้5ชุด <laughs> อ่ะผมเป็นอย่างพิจารณาไว้ด้วยครับเดี๋ยวจะมี 07566785 นะครับที่คุณแม่น้อยนะครับที่เพิ่นเน้นๆให้นะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ อ่ะให้เอาตัววงกลมสีแดงด้วยครับเด้อ18 29 34จะเป็นตัวกันนะครับ
วันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2567 นะคะ ตำลาวนะพี่น้อง แซ่บลืมผัว
สำหรับแนวทาง3ตัวอย่าลืมนะครับเดือนไม่หน่อยว่าเพิ่นอยากให้ได้หลายเพิ่นให้มา2ชุด485กับ607นะครับ485 607สำหรับแนวทาง3ตัวเย็นนี้นะครับตามลาวกับคุณแม่น้อยนะครับ
มาแคปหน้าจอท่านมาเนาะพี่น้องเอา ใครเข้ามาแคปหน้าจอแม่หันมาทางนี้จังหน่อยนะจ๊ะ มันทำได้บ่
ได้เห็นชัดแท้
เอ็นไปหาแม่นิดนึงโอเคแม่โอเคจ้า
แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ มี7ชุดเหมือนเดิมแม่น้อยให้7ชุด ชุดเน้นนะครับจะมีอยู่แถวหน้า4ชุดนะครับ0756 6785นะครับสำหรับตัวกันจะมี18 29และ34นะครับ
เอาให้น้องชัดบอสคอมเมนต์ให้หน่อยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ขอบคุณสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่น้อยนะครับ
ตัวหนังสือบังมันก็จะบังอยู่แล้วพี่น้อง
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเป็นแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณแม่น้อยด้วยครับเด้อ
ตอนนี้ท่านพยายาม
ศุกร์ที่27กันยายน2567นะครับ
ได้ไหมได้ไหมโอเคไหมคะ
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ ขอให้โชคมันหมานสวัสดีครับ